สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่รายการ Bellys Healthy นะคะรายการที่มีสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพนะคะโดยบอลลุ่งเบลลีสค่ะ รุ่งอรุณมงคลเดชค่ะวันนี้นะคะก็จะมาคุยในเรื่องของเครื่องดื่มสุขภาพที่เราควรดื่มค่ะเพื่อนๆจริงๆแล้วเนี่ยเราก็อยากจะมีเอ่อเรียกว่ามีสุขภาพที่ดีกันทุกคนนะคะลุงเชื่อว่าอย่างนั้นนะคะโดยเฉพาะลุงเองเนี่ยพอย่างเข้าสู่วัยเช่นนี้แล้วเนี่ยเลขห้าแล้วเราก็อยากมีสุขภาพที่ดีค่ะแล้วเราก็ค้นพบว่าเครื่องดื่มในปัจจุบันที่มีตามท้องตลาดเนี่ยเยอะแยะมากมายนะคะเราสามารถแบ่งเครื่องดื่มเหล่านั้นออกได้เป็นสามประเภทด้วยกันค่ะประเภทแรกก็คือกลุ่มที่มีโปรตีนสูงค่ะอย่างเช่นซุปไก่สกัดอย่างนี้เป็นต้นถามว่าดีไหมก็ดีค่ะเพื่อนๆมันพอเวลาเรารับประทานไปแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เรามีแรงเหนื่อยน้อยนะคะแข็งแรงขึ้นได้นะเพราะว่าเขาก็สกัดมาจากไก่ซึ่งมันเป็นโปรตีนเนี่ยนะคะแต่ว่าข้อเสียก็คือคนที่มีโรคเกาต์เนี่ยหรือว่าเพราะมันมีกรดยูริกนะคะเวลาเราเคี่ยวไก่เยอะๆเนี่ยมันก็จะมีกรดยูริกสูงทำให้เสี่ยงต่อการเป็นโรคเกาต์ได้ดังนั้นนะถ้าใครจะรับประทานก็ลองเอ่อต้องประเมินตัวเองด้วยนะคะว่าเราเสี่ยงหรือเปล่านะคะแล้วเครื่องดื่มที่มีโปรตีนสูงอีกประเภทก็อย่างเช่นรังนกนะคะซึ่งรังนกเนี่ยอยากบอกว่าเอ่อมีคุณสมบัติที่ช่วยในเรื่องสุขภาพเนี่ยน้อยมากค่ะ น้อยถึงน้อยมากนะคะเพื่อนๆนะคะแต่ข้อเสียจะมีก็คือว่ามันแพงค่ะถ้าหากเพื่อนๆไม่ได้เดือดร้อนอะไรก็ทานได้ค่ะมันจะอาจจะดีต่อใจอย่างเดียวนะคะที่ลุงมองนะคะ กลุ่มที่สองที่เกี่ยวกับเครื่องดื่มสุขภาพก็คือกลุ่มที่เป็นพวกคอลลาเจน drink นะคะเพื่อนๆซึ่งอันนี้ก็ช่วยได้น้อยมากๆเช่นเดียวกันค่ะซึ่งจริงๆแล้วคอลลาเจนที่ร่างกายเรามีเนี่ยมันเป็นคอลลาเจนที่ร่างกายสร้างเองมาจากโปรตีนนะคะแล้วก็จริงๆจากการรับประทานเนี่ยมันอาจจะได้รับเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองร่างกายจะรับเอาไปใช้ได้นะคะแล้วก็ยกเว้นแต่คอลลาเจนที่เขาผลิตสำหรับกลุ่มนักกีฬาซึ่งอันนั้นมันก็จะช่วยในเรื่องของข้อเข่าในเรื่องของการออกกำลังกายที่จะทำให้ออกกำลังกายได้ดีขึ้นเพิ่มขึ้นทนขึ้นไม่ปวดเข่าอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะแต่ว่าถ้าจะช่วยในเรื่องของผิวพรรณหรือช่วยในเรื่องการอ่อนเยาว์เนี่ยลุงคิดว่าคอลลาเจน drink เนี่ยก็ให้ประโยชน์น้อยมากๆค่ะเพื่อนๆนะคะกลุ่มที่สามเครื่องดื่มสุขภาพที่เราเห็นกันก็คือกลุ่มที่มีวิตามินผสมซึ่งปัจจุบันเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะแม้กระทั่งน้ำเนี่ยเขาผสมวิตามินแล้วก็เกลือแร่เข้าไปแล้วก็ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเนี่ยถามว่าดีไหม ดีในแง่ของเรื่องของจิตใจก็เช่นเดียวกันค่ะเพื่อนๆคะแต่ว่าถ้าหากเราจะทานช่วงเวลาที่ทานก็อย่างเช่นถ้าหากเราทานหลังออกกำลังกายเนี่ยก็จะดีค่ะเพราะว่าร่างกายได้ใช้คราวนี้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยร่างกายเราเนี่ยค่ะ จะถามว่าจะมีประโยชน์วิตามินจะมีประโยชน์ต่อเมื่อร่างกายเราเนี่ยขาดตัวไหนแล้วเราเสริมตัวนั้นแต่คราวนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราขาดตัวไหนมันก็อาจจะต้องอาศัยการเจาะเลือดซึ่งแล้วใครจะมาเจาะเลือดเอ่อเป็นประจำทุกๆวันอันนี้มันก็ไม่มีใครเจาะเลือดทุกๆวันซึ่งเราก็ไม่จำเป็นต้องทำขนาดนั้นค่ะเพียงแต่ว่าเราอาจจะสังเกตตัวเองคราวนี้เครื่องดื่มที่วันนี้ที่รุ่งอยากจะแนะนำนะคะที่เครื่องดื่มที่จะช่วยเรื่องสุขภาพแล้วก็ชะลอวัยเราได้มากที่สุดแล้วก็ดีที่สุดในวันนี้นะคะที่จะมาแบ่งปันก็คือน้ำค่ะเพื่อนๆน้ำเปล่าเนี่ยแหละค่ะดีที่สุดเพราะว่าน้ำเนี่ยจะอยู่ในร่างกายของเราโดยเฉพาะในวัยที่เราเป็นผู้ใหญ่ เต็มที่เนี่ยนะคะประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเมื่อเราย่างเข้าสู่ผู้สูงวัยนะคะอายุเพิ่มขึ้นเนี่ย ปริมาณน้ำในร่างกายของเราก็จะลดลงเหลือประมาณเพียงแค่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เซลล์ต่างๆในร่างกายเนี่ยประกอบมีน้ำเป็นส่วนประกอบอยู่ประมาณ ห้าสิบห้าถึงเจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับอายุเพศแล้วก็ขนาดรูปร่างของเราด้วยค่ะคราวนี้ถามว่าแล้วเราจะดื่มน้ำเท่าไหร่ถึงจะเพียงพอนะคะการที่เราจะดูว่าปริมาณน้ำที่เราจะดื่มเท่าไหร่ถึงจะเพียงพอก็เอาน้ำหนักตัวที่เป็นกิโลของเราค่ะมาหารด้วยสามสิบอย่างเช่นเราน้ำหนักหกสิบกิโลนะคะเราก็หารด้วยสามสิบมันก็จะได้จำนวนลิตรต่อวันที่เราต้องรับประทานน้ำก็จะได้สองลิตรต่อวันนะคะอย่างเช่นตัวลุงเองน้ำหนักห้าสิบสามกิโลเนี่ยนะคะหารสามสิบก็ประมาณลิตรกว่าๆที่เราต้องทานต่อวันนะคะคราวนี้น้ำที่เราทานเข้าไปเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราจะได้รับจากอาหารค่ะเพื่อนๆและอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเราจะได้จากการที่เราดื่มเข้าไปดังนั้นเราก็ควรดื่มน้ำเป็นประจำสม่ำเสมอนะคะอันนี้ไม่นับรวมแอลกอฮอล์นะคะเพื่อนๆนะคะคราวนี้น้ำดื่มชนิดใดที่ดีที่สุดล่ะคะเรามาดูกันนะคะเพื่อนๆนะคะลุงก็คัดมาสี่ตัวอย่างน้ำดื่มนะคะอันอันดับแรกนะคะก็คือน้ำแร่เอ้ยน้ำกลั่นค่ะเพื่อนๆน้ำกลั่นก่อน น้ำกลั่นเนี่ยถามว่าดีไหมตอบได้เลยค่ะว่าน้ำกลั่นเนี่ยถูกสกัดเอาแร่ธาตุออกไปจนหมดสิ่งที่มีประโยชน์ที่อยู่ในน้ำออกไปจนหมดแล้วเพราะฉะนั้นน้ำกลั่นเนี่ยมันเป็นน้ำบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จริงนะคะแต่ว่าไม่เหมาะในการดื่มค่ะเพื่อนๆนะคะน้ำที่สองนะคะก็คือน้ำประปาที่ได้จากก๊อกน้ำอันนี้ถามว่าดีไหมตอบได้เลยค่ะว่าไม่ดีค่ะเพราะว่าน้ำประปาที่ได้จากก๊อกน้ำเนี่ยส่วนใหญ่โดยเฉพาะในบ้านเราเนี่ยนะคะมันไม่ได้รับการรับรองนะคะว่าน้ำเนี่ยมันเจือปนด้วยสารพิษหรืออะไรหรือเปล่านะคะแล้วก็ระบบการ ผลิตน้ำของเราเนี่ยก็ยังไม่ได้มาตรฐานดังนั้นเนี่ยการดื่มน้ำประปาจากก๊อกน้ำเนี่ยก็ยังไม่แนะนำนะคะอันดับที่สามค่ะเพื่อนๆน้ำจากภูเขาสูงจริงๆแล้วเนี่ยเราเคยได้เห็นโฆษณานะคะว่าน้ำจากภูเขาสูงที่เป็นสะอาดบริสุทธิ์ที่เขามาผลิตเป็นน้ำดื่มเนี่ยนะคะอันนั้นเนี่ยมันเป็นน้ำแร่อันนี้ก็อีกประเภทหนึ่งนะคะเพื่อนๆแต่ว่าน้ำที่เป็นต้นกำเนิดจากภูเขาสูงแล้วเราดื่มจากต้นกำเนิดเลยเนี่ยเราพบว่าอันนี้ก็มีประโยชน์น้อยค่ะเพราะว่าปริมาณออกซิเจนที่อยู่ในน้ำนั้นน้อยมากๆดังนั้นเนี่ยค่ะอันนี้ก็แนะนำว่าถ้าเป็นไปได้ก็ไม่ควรรับประทานเช่นเดียวกันนะคะ น้ำส่วนที่สี่ก็คือน้ำแร่ค่ะเพื่อนๆมีนักวิจัยกลุ่มหนึ่งนะคะที่เชื่อว่าน้ำแร่เนี่ยมีประโยชน์ดีเพราะว่ามีแร่ธาตุแล้วก็เป็นเสมือนน้ำที่เอาไป เรียกว่าทำให้ร่างกายเนี่ยเกิดความสมดุลเพราะโดยปกติเมื่อเราสูดอากาศเข้าไปที่โดยปกติเนี่ยค่ะการการสันดาปในร่างกายเนี่ยที่ต้องใช้ออกซิเจน การเผาผลาญอาหารต่างๆที่ต้องใช้ออกซิเจนเนี่ยค่ะ มันจะทำให้เกิด เรียกว่าทำให้เกิดอนุมูลอิสระนะเกิดการออกซิเดชันแล้วทำให้เลือดเนี่ยมีภาวะเป็นกรดนะคะซึ่งถ้าหากเราทานน้ำด่างเข้าไปหรือน้ำแร่เข้าไปที่มี พี เอช เป็นด่างเนี่ยนะคะก็จะช่วยทำให้เลือดของเราเนี่ยสมดุลซึ่งอันนี้นักวิจัยกลุ่มหนึ่งนะคะเชื่อว่าดีค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็พบว่านะคะไอ้แร่ธาตุต่างๆเนี่ยอีกส่วนหนึ่งเนี่ยนะคะเราได้จากผักและผลไม้เป็นส่วนใหญ่ดังนั้นนะคะเอ่อนักอนุรักษ์ในปัจจุบันเนี่ยเขาแนะนำให้ดื่มน้ำจากเครื่องกรองน้ำค่ะแทนการ ซื้อน้ำแร่ที่บรรจุขวดนะคะเพราะว่ามันก็จะช่วยลดภาวะโลกร้อนด้วยดังนั้นในวันนี้โดยสรุปนะคะการดื่มน้ำเนี่ยดีมากๆแล้วก็น้ำถ้าหากเราจะดื่มเนี่ยก็ควรเป็นดื่มน้ำจากเครื่องกรองก็จะดีที่สุดในวันนี้นะคะวันนั้นก็สรุปได้ดังนี้นะคะวันนี้นะคะสำหรับเครื่องดื่มที่จะช่วยชะลอวัยแล้วก็จะช่วยสุขภาพเราดีก็คือน้ำค่ะดังนั้นวันนี้นะคะดื่มน้ำกันแล้วยังคะเพื่อนๆถ้ายังก็ลองฝึกนิสัยในการดื่มน้ำด้วยกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะถ้าข้อมูลที่เราส่งมอบให้เพื่อนๆเนี่ยถ้าเพื่อนๆคิดว่าดีแล้วก็มีประโยชน์ฝากเพื่อนๆนะคะกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้เพื่อนๆพลาดข้อมูลดีๆค่ะ แล้วเราก็จะมาพบกันใหม่นะคะกับสาระดีๆนะคะในรายการ Bellys Healthy Bellys เพื่อนสุขภาพค่ะสวัสดีค่ะ